สวัสดีค่ะนักศึกษาและท่านผู้ฟังรายการที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้เป็นรายการเพื่อการศึกษาสาขาวิชาวิทยาการจัดการประกอบชุดวิชา สามหนึ่งสี่ศูนย์สอง การจัดการทรัพยากรอาคารเรื่องการจัดการงานบริการอาคารผลิตรายการโดยสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นักศึกษาและท่านผู้ฟังคะ งานบริการอาคารเป็นกิจกรรมที่ให้บริการรองรับการใช้อาคารเพื่อปฏิบัติงานในส่วนของการจัดการงานบริการอาคารนับว่ามีความสำคัญเพื่อดูแลความปลอดภัยบรรยากาศที่ใช้งานให้มีความเป็นระเบียบตลอดจนการซ่อมแซมอาคาร จะมีกระบวนการอย่างไรและการดำเนินการจัดการงานบริการอาคารจะเป็นอย่างไรนั้น รายการในวันนี้ได้เรียนเชิญรองศาสตราจารย์นพพรโทนวนิก ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมาให้ความรู้กับเราค่ะติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
งานบริการอาคารเป็นองค์ประกอบหลักในการจัดการทรัพยากรอาคารครับซึ่ง หมายถึงกิจกรรมที่ให้บริการ เพื่อรองรับการทำงานและการใช้อาคาร อาคาร จะสามารถใช้งานได้ นะครับผู้ใช้อาคารได้รับความสะดวกปลอดภัย และมีสภาพแวดล้อมที่ดีเมื่อเข้าใช้อาคาร ครับดังที่เรา ทราบแล้วนะครับ งานบริการอาคารจะมีสองประเภทนะครับคืองานบริการสนับสนุน ครับ อาคารในสองส่วนนะครับก็คืองานบริการ สนับสนุนอาคารนะครับเพื่อรองรับการใช้งานตามปกติดังที่กล่าวมาแล้วใน หน่วยที่ห้านะครับ และก็ หนึ่งจุดสอง งานบริการ สำนักงานและบริการอื่นๆอันนี้เป็นงานบริการเพื่อสนับสนุนการทำงานขององค์การผู้ใช้อาคาร นะครับได้แก่งานบริการรับส่งเอกสาร บริการต้อนรับและประชาสัมพันธ์ งานบริการจัดทำสำเนาเอกสารนะครับแล้วก็อาจจะเป็นบริการอื่นๆที่ครอบคลุม นะครับเช่นการบริการงานพิธีการงานบริการรับเลี้ยงเด็กอ่อนงานประสานงานหน่วยราชการเป็นต้น งาน บริการ สถาปัตยกรรมและวิศวกรรมอาคารนะครับซึ่งจะเป็นงานทางด้านเทคนิคอาคาร นะครับก็เป็นการดูแลซ่อมแซมและบำรุงรักษา นะครับทางทางด้านสถาปัตยกรรมและก็งานระบบประกอบอาคารต่างๆนะครับจะเห็นว่าการจัดการงานบริการอาคารมีความสำคัญ ครับเพื่อให้เกิดการ ดูแลรักษาอาคารโดยสม่ำเสมอ เป็นการใช้งานให้คุ้มค่าต่อการลงทุนตามวัตถุประสงค์ของอาคารสถานที่นั้น นะครับเพื่อดูแลอาคารให้มีความสะอาดปลอดภัย มีบรรยากาศที่น่าใช้งานมีความร่มรื่นสวยงามเป็นระบบระเบียบ นะครับ ตลอดจนการดูแลรักษาซ่อมแซมอาคารและระบบประกอบอาคารให้ สามารถใช้งานได้ ตลอดเวลาตามความเหมาะสม หรือตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานอาคารนั้นนะครับ ก็ถ้าหากขาดการจัดการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงโดยต่อเนื่อง ก็จะส่งผล ให้อาคารเกิดความเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่ควรนะครับ ความรู้สำคัญในการจัดการงานบริการอาคาร ต่อไปก็คือเรื่องของ กระบวนการจัดการงานบริการอาคาร นะครับ การที่จะสามารถใช้อาคารได้โดยมีประสิทธิภาพสิ่งสำคัญก็คือ การจัดการ งานบริการอาคารที่เหมาะสม นะครับเพราะว่า อาคารแต่ละประเภทจะมีความแตกต่างกันทั้งในด้านประโยชน์ใช้สอยพื้นที่ ขนาดนะครับตลอดจนลักษณะโครงสร้างอาคาร ทำให้รูปแบบการบริการอาคารต้องมีความแตกต่างกันนะครับ กระบวนการจัดการงานบริการอาคารโดยทั่วๆไปนะครับก็จะมีสามขั้นตอนหลักๆ นะครับ ก็ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการกำหนดระบบงานบริการอาคาร เราต้องรู้ให้ได้ซะก่อนว่างานบริการอาคาร นะครับที่ต้องการนั้นมีอะไรบ้างนะครับ โดยการกำหนดขอบเขตการปฏิบัติงานบริการอาคาร นะครับ แล้วก็การกำหนดระดับคุณภาพที่ต้องการของงานบริการอาคาร ครับแล้วก็ เลยไปถึงการกำหนดรายละเอียดของงานบริการอาคารอันนี้ ก็จะเป็นส่วนซึ่งต้องนำไปประกอบนะครับการดำเนินงาน บริการอาคาร หลังจากนั้นนะครับกระบวนการที่สองก็คือ การจัดหางานบริการอาคาร ครับมันจะมีวิธีการจัดหาและคัดเลือกผู้ให้บริการ ครับ การจัดหาและคัดเลือก อ ผู้ให้บริการนั้นจะต้องมีวิธีการนะครับที่เหมาะสมกับอาคาร หลังจากนั้นเมื่อได้ผู้ ให้บริการแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการควบคุมนะครับ งานบริการอาคาร นะเมื่อมีการดำเนินงานแล้ว นะครับมีการเตรียมการดำเนินงานและก็การควบคุมการปฏิบัติงานและประเมินการทำงาน นะครับ ในสามขั้นตอนนี้นะครับคงจะกล่าวต่อไปใน ตอนที่สองต่อไปนะครับ อีกอันนึงนะครับเรื่องของรูปแบบการดำเนินงานบริการอาคารนะครับโดยทั่วๆไปแล้วจะมีการดำเนินงาน เป็นสามรูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบแรกนะครับ องค์การดำเนินการเองนะครับ ก็ เป็นการ ใช้บุคลากรขององค์การ นะครับที่กำหนดไว้ในโครงสร้างองค์การ ทำหน้าที่รับผิดชอบงานบริการอาคาร นะครับแล้วก็ มี งานบริการอาคารสนับสนุน ในแต่ละประเภทซึ่งจะต้องมีหน่วยงานย่อยลงไปที่ต้องรับผิดชอบนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่เราเคยพบว่านะครับหน่วยงานต่างๆอาคารต่างๆเนี่ยใช้งานกันอยู่ครับข้อดีของรูปแบบนี้ ก็คือการปฏิบัติงานก็จะมีความคล่องตัว การประสานงานการควบคุมบังคับบัญชา นะครับแล้วก็ เราจะได้บุคลากรที่เป็นบุคลากรประจำมีความเข้าใจลักษณะและวัฒนธรรมขององค์การ ส่วนข้อด้อยของรูปแบบนี้นะครับ ก็คือ หน่วยงานต้องลงทุนด้านวัสดุอุปกรณ์เอง นะครับแล้วก็ต้อง มีงบประมาณในการพัฒนาความรู้และทักษะ ของบุคลากรให้ทันกับเทคโนโลยีที่ใช้ในอาคารและระบบประกอบอาคารใหม่ๆครับ แล้วก็บุคลากรประจำเนี่ยอาจจะขาดแรงจูงใจในการ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ครับรูปแบบที่สองในการดำเนินงานก็คือ รูปแบบการจัดจ้างภายนอกดำเนินการ นะครับหรือที่เรา เคยได้ยิน เรียกทับศัพท์กันว่า outsource นะครับเป็นการจ้างให้ผู้ ให้บริการ มืออาชีพนะครับจากภายนอกเข้ามาดำเนินงาน บริการอาคารต่างๆนะครับซึ่งก็มีหลายรูปแบบในการดำเนินงาน ครับข้อดีของการจัดจ้างภายนอก นะครับหรือ outsource มาดำเนินการก็คือ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการลงทุนด้านเครื่องมือและอุปกรณ์ มีความยืดหยุ่นในการจ้างงานสูงนะครับ แล้วก็ทำให้ลดจำนวนบุคลากรประจำนะครับของอาคารหรือหน่วยงานลงได้ ครับได้ผู้มีทักษะทำงานที่ดีมาปฏิบัติงาน นะครับแล้วก็มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆได้ง่ายขึ้น ส่วนข้อด้อยของรูปแบบการจัดจ้างภายนอกดำเนินการก็คือ ขาดความเข้าใจลักษณะและวัฒนธรรมขององค์การหรือหน่วยงานนะครับ และขาดความต่อเนื่องในการปฏิบัติงาน ครับเนื่องจากมันจะเป็นสัญญาจ้างนะครับซึ่งอาจจะเป็นรายปีหรือรายงบประมาณ มีปัญหาด้านการสื่อสารการแลกเปลี่ยน และการเข้าถึงข้อมูลขององค์การ นะครับ มีความเสี่ยงจากความมั่นคงของบริษัทผู้ให้บริการนะครับเกิดปัญหาความไว้วางใจหรือผลประโยชน์ทับซ้อนได้ รูปแบบที่สามในการดำเนินงานก็คือรูปแบบผสม ครับเป็นการดำเนินงานโดยใช้ทั้งบุคลากรภายในและจัดจ้างภายนอกร่วมกัน ตามศักยภาพของหน่วยงานนะครับ โดยวิเคราะห์ข้อดีข้อด้อยระหว่างรูปแบบที่หนึ่งดำเนินการเองและรูปแบบที่สองจัดจ้างภายนอกดำเนินการ นะครับอันไหนที่ดำเนินการได้เองก็จะดำเนินการงานไหนที่ต้องจัดจ้าง ครับก็เข้าสู่กระบวนการจัดจ้างต่อไปนะครับ ซึ่งแนวโน้มของรูปแบบการดำเนินงานการบริการและการดูแลรักษาระบบอาคารในประเทศไทยเนี่ยหลายปีที่ผ่านมา ก็คือการจัดจ้างภายนอกดำเนินงาน นะครับเป็นการลดภาระบุคลากร ที่ไม่มีความเชี่ยวชาญ องค์กรสามารถปฏิบัติงานหลักได้อย่างมี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับจากข้อจำกัดและเงื่อนไขด้านบุคลากร นะครับทำให้องค์การส่วนใหญ่ต้องจัดจ้างบุคลากรระดับผู้ปฏิบัติงานอาคารสำหรับ งานบริการอาคารจากภายนอกนะครับ โดยหน่วยหน่วยงานของรัฐเองก็จะเปลี่ยนบทบาท จากการเป็นผู้ควบคุมและปฏิบัติการเองนะครับมาเป็นผู้กำกับดูแล ส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคเอกชนมีบทบาทมากขึ้นนะครับ โดยใช้ ระเบียบของการจ้างเหมาบริการนะครับซึ่งมีระเบียบกำหนดอยู่ ต่อไปนะครับตอนที่ แปดจุดสอง นะครับเรื่องของการกำหนดระบบการให้บริการอาคาร นะครับซึ่ง การกำหนดระบบการให้บริการนั้น ประกอบด้วย การกำหนดขอบเขต ของการปฏิบัติงานอาคารนะครับ การกำหนด ระดับของคุณภาพงานบริการอาคารนะครับที่ที่เราจะกล่าวถึงในสองหัวข้อ นะครับ ขอบเขตในการปฏิบัติงานอาคารนั้นเป็นขั้นตอนแรกในการกำหนดระบบ งานบริการอาคารนะครับเป็นการดำเนินงานเพื่อให้สามารถจัดการให้มีงานบริการ ที่ครบถ้วน เหมาะสม และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การดำเนินการในขั้นตอนนี้จะประกอบด้วย สาม ขั้นตอนย่อยๆนะครับ คือ หนึ่ง การสำรวจและวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพของอาคาร นะครับเป็นการสำรวจ ทางด้านกายภาพเพื่อให้ได้รายละเอียดที่สำคัญ นำไปกำหนดความต้องการและขอบเขตบริการ ครับ ทีนี้ลักษณะทางกายภาพของอาคารนะครับที่ ต้องดำเนินการในขั้นตอนนี้ก็ได้แก่ ลักษณะและที่ตั้ง นะครับ เช่นองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม โครงสร้างอาคาร จำนวนของกลุ่มอาคารทั้งหมด นะครับความสูงและจำนวนชั้นของอาคารและก็เนื้อที่นะครับที่จะต้อง ดูแลทั้งหมดนะครับ พื้นที่ของแต่ละอาคารนะครับอาคารนั้น เป็น พื้นที่ทำงานสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับพื้นที่ส่วนกลางกี่ตารางเมตรนะครับพื้นที่รวมและสัดส่วนพื้นที่ของโครงการ อันนี้ก็ ใช้เป็นเกณฑ์ในการคำนวณค่าใช้จ่ายของแต่ละอาคารในการจ้างงานบริการ อันที่สามที่ต้องสำรวจได้แก่ระบบประกอบอาคาร ครับรายละเอียด งาน วิศวกรรมต่างๆของอาคารนะครับเนื่องจากอาคารปัจจุบัน เรามีงานระบบที่มาเกี่ยวข้องมากมายนะครับโดยเฉพาะอาคารขนาดใหญ่หรืออาคารสูง นะครับอาคาร ระบบต่างๆเหล่านี้ได้แก่ ระบบวิศวกรรมไฟฟ้าและสื่อสาร ระบบวิศวกรรมเครื่องกลนะครับเช่น ระบบ ปรับอากาศนะครับระบบสุขาภิบาลระบบดับเพลิงเป็นต้น นะครับ มาถึงขั้นที่สองอันที่ การดำเนินการในขั้นตอนที่สองนะครับการสำรวจและวิเคราะห์การใช้และผู้ใช้นะครับอันนี้ก็สำคัญ และก็สุดท้ายการวิเคราะห์ความต้องการของงานนะครับนำข้อมูลจาก การสำรวจ ในเบื้องต้นเนี่ยทางกายภาพและการใช้เนี่ยนำมาวิเคราะห์ระบุความต้องการของงานต่อไป ครับ มาถึงเรื่องถัดไปก็คือเรื่องของ การกำหนดระดับของคุณภาพงานบริการ นะครับ การกำหนดระดับคุณภาพงานบริการที่เหมาะสม นะครับมันต้องคำนึงถึงผู้รับบริการความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการในแต่ละกลุ่ม นะครับความสำคัญของผู้รับบริการในแต่ละกลุ่มด้วยนะครับ ตอนที่สามนะครับ เรื่อง การจัดหางานบริการอาคาร นะครับก็จะมี เอ่อเรื่องที่สำคัญอยู่สองเรื่องนะครับการกำหนดวิธีการจัดหา และคัดเลือกงานบริการอาคาร ครับที่จะต้องทราบปัจจัยที่มีผลต่อคุณภาพของผู้ให้บริการและการบริการอาคาร และแนวคิดในการคัดสรรผู้ให้บริการ งานบริการอาคารนะครับแล้วก็ เลยไปถึงการเลือกระบบในการดำเนินงานที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพสูงสุด ให้ได้มาซึ่งงานบริการอาคารที่มีประสิทธิภาพตามเงื่อนไขและ ข้อจำกัดขององค์การ นะครับ ใน ขั้นตอนการจัดหาและคัดเลือกผู้ให้งาน บริการงานอาคารนะครับจริงๆแล้วทั่วๆไปก็จะมีอยู่สี่ขั้นตอน นะครับมีการประกาศประกวดราคานะครับ การจัดเตรียมเสนอราคานะครับและก็การเข้าแข่งขันราคา ขั้นตอนที่สามก็เป็นการพิจารณาประเมินและเลือกผู้เสนองานบริการ ครับสุดท้ายก็จะเป็นการ ทำสัญญาว่าจ้าง ตอนสุดท้ายนะครับเก้า แปดจุดสี่ ครับการดำเนินงานและควบคุมงานบริการอาคาร นะครับมีสองหัวข้อที่สำคัญ ก็คือการเตรียมการดำเนินงาน นะครับซึ่งประกอบด้วย การกำหนดรายละเอียดขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติงาน การกำหนดการฝึกอบรมผู้ปฏิบัติงาน การกำหนดตัวชี้วัดและวิธีประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยจะต้องศึกษาและตรวจสอบรายละเอียดที่กำหนดไว้ในสัญญานะครับซึ่งก็คือ ขอบเขตและลักษณะของงานบริการที่ต้องปฏิบัติ ข้อกำหนดรายละเอียดงานและเวลาการปฏิบัติหน้าที่ มาตรฐานของงานวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ต้องใช้ในการปฏิบัติงานตลอดจนความรับผิดชอบตามสัญญาของผู้รับจ้าง ครับในเรื่องการควบคุมการปฏิบัติงานและการประเมินการดำเนินงาน นะครับ การควบคุมการปฏิบัติงานก็จะเป็นการติดตาม กำกับการปฏิบัติงานของผู้ทำงานบริการอาคาร ครับซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับงานหลัก นะครับได้แก่การติดตามการปฏิบัติงานการประเมินผลประจำเดือนการแก้ไขการปฏิบัติงานและก็การประเมินการดำเนินงานที่เป็นการทบทวนผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับเพื่อใช้เป็นข้อมูลให้กับผู้บริหาร หน่วยงานประกอบการพิจารณาและตัดสินใจเรื่องของการต่อสัญญา ครับในกรณีที่ใช้ บริษัทภายนอกหรือ outsource มาดำเนินการนะครับแล้วก็สุดท้าย ก็นำกลับมาวิเคราะห์หาแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานบริการอาคารต่อไป
รายการนี้รองศาสตราจารย์นพพร โทนวนิกวิทยากร วสันต์วิยาพรและประกิจจักรวยควบคุมเสียง สิรินาถบุญรัตน์จัดทำบทกำกับรายการ และดิฉันดวงพรทรัพยลักษณ์ดำเนินรายการและควบคุมการผลิตรายการ ติดตามรับฟังรายการประกอบชุดวิชา สามหนึ่งสี่ศูนย์สอง การจัดการทรัพยากรอาคารได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ